สบายทุกคนโตบโีสันเน่อะตอนนี้ปุพี่จะมาอัดคิดเนาะมาสลองวันอ่ามาสลองวันวันวยิงเนาะคือไปบ่าแบบปุพีกับไปบ้าอยากมาความอดีนั้งสลองของควาวันใน,น,นยิงเนาะคือว่บาน่ะยุ่งเงินยุ่งเงินหลังนี้ะะนนะนะนะเขาเจ้าบุรีดนเนาะไปบ่ายู่ห้องแถวซึ่งอ่าลูกน้องเจ้าของจีนเนาะก็จะกินเนาะ คือแม่วาไปตะมวนเพิินแท่ไหววาเป็นเยี่ยวคนง่หน่อยแม่วาไปแตะมวอยูแต่ว่าขากัแบบวริวนกินนําเพิินเดี๋ยจะษาเออบักินนําเพิินแม่วาเี่ยใจหลีอ่าแบบกับบรนิ้นใส่เลยยิงเนาะยูแต่งฮือนยูแต่านเรกบก็ได้ิ้นใสเพราะว่าแบบว่าได้ไปิ้นใสเลยยูแต่เเงอนกับเกาแต้ แต่ว่าเฮากับบริบบินใส่ก็ายุうう่งเงินกับเก่าเนาะซึ่งซึ่งนั้นเฮากับบริบบินใส่เลยเขายุ่งเงินกับเก่าไปว่าแบบรันหันเจ้าแต่ว่าเฮาบริบบิ้ใส่เลยช่วงนี้เฮายุ่งแต่เงินยุ่งแต่สารนี้เลยเพราะว่าเขาบริบบิ้ใส่บรไบบิ้นโดนยุ่งใส่เลยเพราะว่ามันไม่ยิงเขาโดนกินมวนเขาบริบบ้กินมวนไม่บริบบิ้นไม่กลิ่นซึ่งแต่ดอก ແຕ່ວ່າໃນນິນແຕ່ກະເຈົ້າກິນມາຮິດຊື່ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນມາຮິດຊື່ນຳກະເຈົ້າໃນແຕ່ວ່າໃນຢູ່ເຮືອນບໍ່ກິນມາກິນຊື່ນຳຜູ້ໃດເລີຍເພາະວาພວ່າຊຕາຍຮືຫຼັງນີ້ົນเงียบກິິທີວ່າເປັນเงียบໆ y เงียบເງົາເອີเงียบເງົານ້ອຍບໍ່ວ່າ ม,ม, mm. มันก็นเงาสิเนี่ะเออมันก็เงามันก็ง่อยน่เพราะว่าเขากาแบบบริกินเบียบบริกรนั้นเล่าเนาะซึ่งตอนนี้กาวันนี้เบิดแล้ววันนี้ายเบิดแล้วและบ yeah. ัดนี้ยังมีประเด็นว่าวันโมเมนต์วันบุญสงการน้องบุญสงการกินประเทศประเทศใดกินเบิดเนาะย้ำแต่ประเทศใดกินเบิดแต่ว่าวันนี้ยิง อมึงได้กินนเเาะกับบริกินเนาะมึงใหกับนอนนอนสงบเงียบอยู่นะบึงให้กับอิงกะมึงให้กับกินมึงให้กับบริกรสินะเออมึงกับนอนสงบอยู่เนาะซึ่งอ่าบุ๊ปีกับไอว่าแบบบุ๊ี้ก็เสียใจกับตัวเองนี่บ้าอ่าบุ๊ีอัดคลิปลงไปน่บุ๊ีปล่อยคลิปลงไปแล้วเมื่อคืนเมื่อวานนี้คนเพิ่งกลับเมื่อไรเนาะ แบบมีเสีลใจกับเองเลยว่าก้อยชิ้นตงไปแล้วผมมีคนเบิงคนที่ต่างก็เริ่มน้อยขึ้นแล้วกี่ร้อยเจ็ดสเจ็ดี๋ยวนี้น้อยหกสิบเจ็ดงงเลยแบบคนที่ต่างกันนาทีหลายเลยนะแล้วผ่านเป็นผ่นดุดลงดุดลงโอ้ยตะีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่ต่างนี่ดูดลงดุดลงอ้าผมพ่การเป๊ะตะกี้ร้อยเจ็ดสคนเดี๋ยนี้ ลอยหกสิบเจ็ดเอ้าลดลงแล้วไปวัเมื่อวานไปวเมื่อคืนยัง้อยเจ็ดคนอยู่พวันนี้บันลอยหกสิบเจ็ดผพี่ก็งงัวเในว่าเอ้าสองทุบพี่ก็เปดมีสีบมแม่ก็จะปิดปิดปิดกันผให้คนเห็นบอกดูบาจะได้ดูบ้าก็จะมมักกิดตมบบีบร่อวันจะได้ที่กคนที่ตัมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันลุลงลงลงเอ้า ผมี่ก็งงงงประเด็นกับตัวเองว่าคนที่ตามไปกินนี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ววันนี้ลดลงผมี่ก็งงกับเอีกเลยว่าคนที่ตามเพิ่เป็นสี่งงเลยว่าทำอิดนะไม่อตามมี่ตางเ่าทอิดนะคนติดตามเยอะขึ้นอีกปัจาุบันนี้คนติดตามลดลงลดลงเอาผมพี่ก็งงซึ่งให้กับยาฮิตให้บุตีหลาย คือซองโมบ,บีเนี่ยน้อยแต่เซึ่งเป็นแต,ต่บางทีกำลังใจเข้าจิตตาก็เข้าจิตตากหบโบพี่เนี่ยฮะโบพี่ก็อยากผ่านซองกุมเนมมาอยากผ่านซองโบพี่ก็อยากผ่านซองอยู่แต่ว่ามันโบผ่านเธอเข้าจิตตากับมันน้อยต้องมาพหายามตัดออกนะจุนจุนปัวเองอาชีพนี่ทำมาแล้วอาชีพถูกมือจุนตามมาเห็นเนี่ยเอาเวลาเด้ไปนอน เดินราคามาปุ left left ๊บกี่ข้าวขี <the> ่ยาง้วก่อนโนที่ราคามาปุ๊บยังมีเวลามาคลิปอีกซ่อมกันยังมีเวลาให้เวี้ยขำมาดาคลิปใหกับไว้จุนบุ๊ดบีในมาทุกคนเซ็ทคอมเมนต์ให้ดูไว้จุนบุ๊ดบีทักหน่อยในมาบีว่ามายน้ำตาสิดออกแล้วครึ่งเฮียเป็นใจของพี่เนาะซึ่งแบบว่า คนที ga, uno, lo, lo, lo. Época, e. ่ตางมันสิเยอะขึ้นแล้วนะพัดลดลงลดลงนิกี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบบีกันอยากเห็นกำลังใจบบีเนาะไห้กับบบี้จนบบีบังคืสองบบีน้อยก็จะช่วยจะช่วยให้ทุกคนเขาตามช่วยทุกคนให้เขาบลุ่นไล่ช่วยทุกคนให้เขาก็ดดิ้นซึ่งนี่คลิปโจบบีกินหอดอ่ากินหอดแบบไหนฮะเออกินหอดลิง สองพ่อไปบุญซาเนีนั้นคนพิ่งเยอะขึ้นแล้วคลิปตัวนั้นก็เดินมาทุกคลิปทุกอันคนพิ่งกับบยุเยอะแยะของคลิปนั้นซึ่งบุวิกับภูมิใจแล้ววิจจะจะเฮ็ดสู้ให้ได้เพื่อผ่านสองบุวิกับยันเงินทางสองยูทูบบุวคกับเบยอามาในกาบบาน้ำตาสีน้อยออกมาแล้วก็สีไหลออกมานะซึ่งสองบุ๊คกน้อยเนี่ยกาบุวิกับอีกตนตัวเองเนี่ย อีต้นช่องยูทูบเนี่ยแล้ววันนี้ผู้คนเข้ามาติดตามนะบรรลุลงบรลงบรรลงไอ้กีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบรรลุลงบรลงลงผมบี้ลอยเลยบ้ามาเน่ยผมบี้ยผมมี้กำลังใจสีบ้าต่อแล้วนะแม่กบ้ามาแล้วผมมีสิให้กลายเป็นตากระจาน้อยละซึ่งอีต้นเจ้าของเนาอ่าเคยมีคนที่ต่ำเยอะขึ้นแล้วเหมือนลงลง ซึ่งบบพี่กับโบปะนั่นงลงยูทูปนะวิขาดัมมาตัวซ้ำมีวิจัยคลิปลงเลยๆวิ่งโคือปะมีคือโบพี่จากเธอเพราะว่าจะเป็นคลิปน้อยคลิปสั้นคลิปไหนมันก็จะครบเบอร์ลงให้กับทุกคนที่เห็นในเบิร์นในโซนดีซูนงงเลยว่ะเป็นอย่างที่มันคือเป็นสีว่ะงงอีห๋ประเด็นงงคืองงเลย งงกับจองที่ทูดอย่เนี่ยทำอีทร้อยเจสิบเจ็ดคนแล้วงานวันนี้เป็นวาร้อยหกสิบเจ็ดเออร้อยเจ็ดสิบหกเอ้างงเลยคือเวลาหลังเจ็ดกบีบอรหรือว่าแนวไหนทุกคนลองคอมเมนต์มาหมนูหน,นูคอมเมนต์มาหนู ลังเกียดบ่หร <toujours> ือ <GO> ว <av uther> ่าย <t rying> ังไงปุ้พี่ก็ยังไม่เข้าใจเลยยังงงลยว่ามังเกียดบ่หรือว่าปุพี่เขาพิษพลาดไปบนว่า่าจังไดบอกรู้ขออภัย้นหลายเนาะซึ่งช่องทุกู้ี่น้อยลงแล้วกลับไปว่าคนยังมาย้ำอีโอ้ย ผุพี่กำลังใจเลยทุกคนทุกคนก็พยายามบุพีอีกว่าแบบดุจเลยมันย้ำมาเห็นให้บุพีแบบเบิดกำลังใจที่ว่าเลยซึ่งพี่วามากอะบะพี่กำลังใจเลยพี่บุ้งเพื่อนพีให้เลยพีปเป็นวัดเป็นไอ้พูดจริงดิทุกคนมึงเพื่อพี ก็จะอัดคลิปแล้วแต่แต่ละคลิปเสียงคอนละจมูมีแล้วมึงมีเสียงเลยทุกคนก็บหินใส่กันอยู่วันนึงบเอฟโบเอฟโบเอฟตนบผมพีเลยย่าซึ่งวิ่งลงไปนี่เพื่อโบวีอยากได้เงยไหลแล้วบวีอยากได้เงยสะเก็ดไขเยอะขึ้นอยได้เงยขวดตีตามเยอะขึ้นคนดตีตาำมันเห็นหน่อยลงโอ้ย ที่เบิด์ตกำลังจ่ายเงิกับบบี้เฮงกำลังจ่ายสีเบานะ้าเลยภาว้ามากับแบบว่าคอ,อนี่ลุกคอ,อนี่จนบอบีเสียงเลยนะตที่สถานเหอกของบอบีซึ่งบอบี้เห็ดได้ขนาดนี้ บวีมาจุงจุดนี้บวีกับแบบความแบบความบวีตั้งใจเลครับความบวีแบบตั้งแต่เหตุกับซ่องเลยใช่ไหมทุกคนยังมาย้มบุบวีอีคือไปว่บพบวี่ก็ยังงงเลยวาทุกคนยังมายามทุกคนยังไม่เห็ดกับบอกควบวีแบบนี้อีบุ๊วี่ก็ยังว่างงเลยแบบนี้เลยเปีนปพศคือแบบ ผมเห็นผมตั้งใจกมพี่เลยว่าคือไงว่าผมพี่จะิดมา่าตั้งใจให้คลิปแล้วก็ตั้งใจแบบสู้เพื่อกับสองทูบิน่ะแต่ว่าคนละไม่มันยากไม่เ่านะว่าเออคนติดตามก็ที่เยอะขึ้นแล้วคดีวันสองร้อยแล้วแล้ววันนี้เนี่ยเหนื่อยลงเหนื่อยลงเหนื่อยลงเห็นเห็นใจบมพี่เลยว่าทุกคนคือผมพี่เห็นิปอานี้เห็บเพื่อว่า เพื่อจะให้ผ่านซองเราเพื่อจะได้หยื่อทำเป็นครเยอะขึ้นเหยืกอคนอะไรเยอะขึ้นเหยื่รคนทิ่ตามเยอะขึ้นหรือเหยืกระดิ่งเยอะขึ้นแต่บ้าไม่เหมือนคนทิ่ตามอะยว่าน้อยลงแล้วเกิแบบบวิ่งวิ่งเอาใจกันเลยนะซึ่งสองโมบีน้อยมันสองโมบี้อะใหญ่วิ่งกระเทียบไปเรื่อยๆแต่ว่ามันยังบ่ผ่านซองกระเทียไปเรื่อยๆจนมันผ่านซองไปนะ ซึ่งบัวี่บ okay. ัวให้ก yeah. ับช่องยูทูปนี่โอ้ยอยู่บัวไหอยู่บัวไหนแต่บัวดีแค่บัวี่บัวในเฝ้าบัวในมาเมนกับช่องยูทูปนี่อยู่บัอยูบัวเป็นเลยอยูบัวเป็นเลยสมมติเนาะสมมติโทรศัพท์บัวี่น่าจอดเตะแล้วเอาไปเปล่งเปลงเวลาบัวพีจอดของมันเนาะแล้วไปสร้างกระจ้ากไปปักงานกระจ้าเป็นปีเป็นเดือนโอ้ยบัวพี่ยู่บัวไหนพอบัวีอยู่ัไหนมือนี่กันในช่องยูทูปในการเนี่ยโทรศัพท์ อีเครื่องหนึ่งบอบีภูมใจแล้วไอ้บอคนจะยังมายามบอบีอีวาคือบอบีกับซองถูกแล้วบอคนกยังมายามอีิกตายบปคนที่ต่างนายจะเป็นใค่คนที่ต่างหน่วยงงอีหลีถ้าเปเามาในการไปพิพาดเลยพิพากของการติตางหนยบิกีคนติ่ตางเยอะขึ้นหลายขึ้นล้วันนี้คนติตางหนหน่งเนอดูอ้าวบียังงง ทำอีกนีมันคนดิสตามเยอะขึ้นหลายขึ้นแล้วแบบนี้มาเหมนี้มีคนดิสตามมันลดลงเพื่อปุ๊พี่ก็อยากได้ยอดช็คนใครเยอะขึ้นอยากด้ยอดดิสตามเยอะขึ้นแล้วพอพี่ก็ยังมาอย่างโมบีบาที่เป็นจิตสีซึ่งปุ๊พี่มาพูดคนเดียวเอาว่าคนเดียวเอาว่าเพื่อนในยูทูบคิดจะอะไรคิดปุ๊บพี่อารมณ์นะภูมิใจตั้งใจเมาตั้งใจเห็ด เฮ็ดเพื่อ่าอยากชมยูทูิพานสองเนี่ยยากซักมดซีนะชอยูกไหนปุบพี่ก็ตั้งใจแล้วเว้กจมาเห็นว่าจุดจุดนี้ปัจจุบันนี้ที่เฮ็ดไปจนถึงอ่าจนผ่านสองนเนี่ปีนี้สองพันสองเนาะสองพสองสอนสอสามสองพสี่โอ้ยไปเรื่อย ไปจบกว่าดสองโมบิจัดพันสองห้าสองโมบิโบโบพันสองโมบิจกบสางถ้าโมบิโบได้เงินสองสองจะถูกโมบิโบสร้างแน่นอนเฮ็ดไปเก็บมีข้อมสุขไปที่ใจเฮามาแต่ท้องเก็บนี่เก็บมากเป็นไงตักคนพี่มาแต่ทุกคนพี่มาเพลงลงทุนเอาเงินไปลงทุนที่ดกับเพลงดังบู้ดังอายาใจมากคนเฮ็ดคลิปคือกันดังบู้ดังอายาใจมากที่ได้ไหนสินะ กูด <b> ังกญยาคนบุ้งเนยกายาแต่ว่าใจมาเอ๊ะทำนี้กับผู้ใจแล้วที่บุ๊คขอนะอ่าคนที่ตามนี้กูต้องลดลงเด้อกูต้องเพิ่มลงเด้อถ้าเพิ่มลงไม่เดี๋ยวบุ๊คกันเสียใจเลยหากบเป็นคนที่ตามเยอะขึ้นแล้ววันนี้เป็นคนที่ต่ำลงๆๆลงๆลงซึ่งบุ๊คกันเสียใจกับทุกคนเลยมา เออคนที่ต่ำหลายขึ้นแล้วเอาไปเรื่อเงินไม่ลงเพื่อเพื่อโบมีกัแบบโบมีกำลังใจเลยนะวิวาคนที่ต่ำเยอะขึ้นแล้วเอาวปเปิ้เงินไม่ลงเพื่ออย่างั้เดี๋ยวว่าโบมีบเรพิทบราเกือกเราขอขอใครนั่ได้หลายเนาะซึ่งอ่าบบบี้กับสิมิจักสุกรซึ่งบบบี้ดนผ่านซองเนี่ยโบบี้ได้เงินทางซองทุบแล้ววิจิตรคืซื้อขายแต่ตะโกนปิดโค้งไปนั้นมันจะสะดวกสบายครัวอัดกิฟตกับสบายอีก ตอนนี้มีขัดตั้งตัวกล้องน้อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมีไม้แบบนี้ดังบัดังกะเออภูมิใจให้ไปสกอรซึ่งเหมือนได้ผ่านสองหน้ากะเออได้เงินจากคนคุ้มอากะซื้อไม้ลงทุนเพชรไม้ตอนนี้บมอพี่มัเจ็บใจ่ายว่าแบบอันตรายคนคุ้มไปแล้วคนบางอนเฮาไม่กัญญาหน่ายกัญญาหมอพี่บอกได้สะอ่อนรึไหนเนาะแค่ว่า อยากให้ซอง่านยัยได้เงินทาซอง,ง,งอยููคลิปหนึ่งกต่ตต๊ยูซีล้านปลายเลยเดสีล้านห้าเลดคลิปหนึ่งให้กับซองไูทูว่ามันหน่อยไมบก่บกบหน่อยได้คลิปหนึ่งคือแบบประเด็นเจนมองคลิปคลิปยูทปตอนนี้กับก็จะสร้างเงินให้กับพอกับเมย์อยู่ได้แล้วเพื่อว่าคลิปองยูทูปแล้วเพื่อเอาเงินทางซอยูทูปนี้ไปเห็นลงทุนเป็นเงิน ได้กับต้นรูปได้บ่าได้เงินบนได้สามารถได้เงินนี้น่วยมือโบนัสได้อีกอันหนึ่งคลิปนี้กับทุกท่านสามี้สามารคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องโมบีเ้ในทุกคนซึ่งวันนี้โมบี้ขอลาไปก่อนหอดคลิปใหม่เนาะภารกิจอยู่ทุก่านสนนี้ในทุกคนพอคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย